Your boyfriend is so posh and his family found Ferrari.
กลับมาเพื่อตอกย้ำกลับมากับลดพิเศษ ลดกันให้สนั่นเมืองสนั่นเมืองสนั่นเมือง กับสินค้าลูกบิด บานพับ ล็อกและอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ประตูหน้าต่างจากเยล
I'm waiting for a sign.
ยกขบวนขนกันมาลดไม่อั้นพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ทั้งส่วนลดและของแถมอีกมากมาย มากมาย
You really love me?
พิเศษสุดด้วยบริการทำกุญแจ master key ฟรีฟรี
No single family home.
และพิเศษสำหรับลูกค้าเยลเท่านั้น พบกับโปรโมชั่นที่บูธเยลสูงสุด รับรางวัลทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว ฟรี
I'm black from the waist down.
อย่าลืม อย่าลืมมาพบกันให้ได้ที่ดูโฮมสาขาธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้
I'm black from the waist down.
เยลล็อก ล็อกในดวงใจของคนทั่วโลก